สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ นี่ หมากหยังนี่ หมากกะเหล่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นหมากข้อเด้อ บ่แม่นหมากข้อ คล้ายๆ กับหมากข้อบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นคือคล้ายๆ หมากข้อนั่นแหละ ผมเบิ่งเนาะ เด้พี่น้องเด้ บ้านผมมันเอิ้นหมากกะเหล่านี่ แต่ว่าภาษาไทย ภาษาอันเพิ่นเรียกกันจักหมากอิหยังนี่ บ้านผมเอิ้นหมากกะเหล่าแหละนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นหมากข้อกำลังสิแก่เนาะ <laughs> ผมก็ถนัดแต่ภาษาอีสานเนาะ หมากข้อเพราะว่า หมากกะเหล่าเพราะว่า แต่ภาษาไทยจักมันเอิ้นหมากอิหยัง เบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> ผมมันบ่จักดอกชื่อเป็นทางการ จักแต่ชื่อบ้านอีสานเฮาเอิ้นกันเนาะ หมากกะเหล่าล่ะ ครับผม ไปๆ สิพาไปเบิ่งอันทางบ่อกุ้งเพิ่นเนาะ ไปๆ ครับ ไปเบิ่งบ่อกุ้งเพิ่นซะก่อน ก่อนสิไปเบิ่งบ่อกุ้งก็เบิ่งดอกหมากผางซะก่อนพี่น้อง ดอกหมากผาง บ้านผมเอิ้นนั่นดอกหมากผางเด้อนี่เด้อ พุ้นเด้หน่วยแก่มันพุ้น หมากผางบ้านผมเอิ้น <laughs> ครับผม ชื่อมีแต่ชื่อบ้านนอกดอก ผมฮู้จักหั้นเนาะ ชื่อภาคอีสานน่ะ ชื่อภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหมากอิหยังแล้วนี่ ดอกสีแดงงามพี่น้องครับผม ครับ ครับ ไปเบิ่งบ่อกุ้งกันต่อบัดนี้ เด้ครับพี่น้อง บ่อกุ้งเพิ่น บ่อกุ้งของชาวบ้านเพิ่นดอก บ่แม่นบ่อกุ้งอิหยังดอก บ่อกุ้งชาวบ้านเพิ่น ผมเดินเลาะตรวจพื้นที่อยู่ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ โอ้ ผักบุ้งเขียวงาม ผักบุ้งครับพี่น้อง ยอดมีแต่ยอดงามๆ ยอดใหญ่ๆ ผักบุ้งอยู่ในบ่อกุ้งเพิ่นเนาะ ครับ นี่คือบ่อกุ้งเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นตาข่ายเพิ่นกางกันนกตัวครับ กันนกกระยางที่ลงมากินกุ้งเนาะ นกกระยางขาวตัวใหญ่ๆ เพิ่นกางไว้ กางตาข่ายไว้ ครับ กังหันปั่นน้ำเนาะ กำลังปั่นวุ่นๆๆๆ อยู่ ครับผม กระดันกระรถใหญ่ยาวพี่น้อง รถใหญ่ยาว รถบรรทุกครับ รถบรรทุกใหญ่ยาว รถเทรลเลอร์เนาะ ครับ ที่บรรทุกรถกระบะใหม่ๆ ที่ผลิตจากโรงงานโตโยต้าไปส่งตามโชว์รูมครับ ตามท่าเรือแหลมฉบังเลยครับเด้ ครับผม อันนั้นก็บ่อกุ้ง บ่อกุ้งคือกัน แต่ว่าหากเพิ่น เพิ่นเอากุ้งขึ้นมาขายแล้วเนาะ บ่อตัวนั้น นี่ครับ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆ บ่อตัวนี้หั้นบ่อเพิ่นดูดน้ำออกแล้วเอากุ้งไปขายแล้ว เพิ่นกำลังตากบ่ออยู่เนาะ ตากบ่อให้แห้งแล้วก็สิโรยปูนขาวฆ่าเชื้อฆ่าหยัง แล้วก็สิเอาน้ำลง เอากุ้งมาปล่อยอีกคือเก่าละ บ่เฮิงดอกนี่เนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตากบ่อเพิ่นอยู่ครับผม ตากบ่ออยู่ ให้บ่อแห้งแล้วก็โรยปูนขาวนะ ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายรอบแล้วเนาะ ครับ ฆ่าเชื้อ เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศยามบ่ายๆ ของวันที่ 21 เนาะ วันอาทิตย์ 21 พฤษภาคมครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย มะขามต้นนี้หมากหลายคักเนาะ ครับ มะขามหวาน ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์ดูคลิปให้จบให้พ่อคำเพชรนี่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแรงใจเนาะครับ ขอบ